สอง
ใช่ หนึ่งบวกหนึ่งอืมต่อไป สามบวกอะไรคะลูกสามบวกอะไรได้สาม
สามบวกศูนย์ได้สาม
จ้ะต่อไปเลยค่ะต่อไปอ่ะหมดแล้วค่ะต่อไปห้าบวกอะไร
ห้าบวกห้า
ห้าบวกอะไรได้ห้าห้าบวก
ศูนย์ได้
หนึ่งบวกอะไรได้สองคะ
หนึ่งบวกหนึ่ง
เก่งมากลูก เหมือนเดิมเลยค่ะ
เจ็ด
เจ็ดบวกอะไรได้เจ็ดคะ
บวก ศูนย์
เก่งมากสองบวกอะไรได้สามคะลูก
สองบวกหนึ่ง
เยี่ยมเลยสุดยอดพี่ปราบเก่งจริงๆ
สองบวกอะไรได้สอง
เจอเลย
ได้ศูนย์
อ่าหนึ่งบวกอะไรได้สองคะ
หนึ่งบวก หนึ่ง
อืมต่อไปสามบวกอะไรได้สี่
หนึ่ง
หนึ่งบวกอะไรได้สามคะ
สอง
เยี่ยมเลยสี่บวกอะไรได้ห้า
หนึ่ง
หนึ่งบวกอะไรได้สามคะลูก
หนึ่งบวกสอง
เยี่ยมเลยสี่บวกอะไรได้หกคะ
สี่บวก สอง
ค่ะหนึ่งบวกอะไรได้สาม
หนึ่งบวก
หนึ่งบวกอะไรคะลูก
หนึ่งบวกสอง
สุดยอดเลยค่ะพี่ปราบ